สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel เราจะมาชมนะครับบอนสีในสวนของพี่มนกันนะครับ ครับพี่มนจ้าวจักรพรรดิเนี่ยผมว่าชื่อเขาดีมากๆเลยนะครับ เป็นบอนสีขั้นเทพใช่ไหมครับผม
ครับ น้องจักรพรรดิเนี่ย คือเขาอะเป็นบอนด่าง เป็นบอนด่างเนี่ยตอนนี้หายากนะครับ ก็คือตอนนี้ ทางตัวผมเองเนี่ยก็เรียนรู้ในการ ผ่าหัวนะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะมีเบบีที่กำลังจะออกนะครับ ก็ฝากแฟนว่าทุกคนว่าแฟนคลับในนี้ก็ ของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ช่วยติดตามถ้าเกิดใครต้องการนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับจะมี baby ให้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อพี่มนนะครับ เบอร์โทรจะให้ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม ต้นนี้นะครับ ชื่อเท่มากเลยครับผม พี่มนบอกว่าเขามีชื่อว่า
จอมทัพครับ
จอมทัพครับท่านผู้ชม
จอมทัพ
ชื่อก็เท่นะครับ สีเข้ม สมกับเป็นจอมทัพจริง ๆ ครับ สวยมากๆเลยครับผม ต้นนี้คือ ชื่อว่าอะไรครับพี่
ครับต้นนี้ก็คือ ราชินีแห่งใบไม้นะครับ คือนามว่ายอดมงกุฎนะครับ
โหสวยมากๆเลยครับผม
ครับต้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก5 เดือนแล้วละครับ
สหัสเดชะนะครับผม
ไปลงดินก็ได้
กระถางนี้ 1,000 บาทสวยงามครับ
ไปกระถางใหญ่ก็ได้
กระถางน่ารักนะครับ3ใบนี้ใบละ100นะครับ300 บาท เป็นเจ้าของสตรอเบอรี่ได้เลยนะครับ ที่จริงแล้วไม่ได้แค่100,000นะครับ จะมากกว่านั้น เพราะว่ามี พืชนะครับ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับ ในสวนของพี่มนนะครับ มีฟาร์มนะครับบอนสี baby มากมายนะครับ น่ารัก เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะครับ กับพี่มนกันครับท่านผู้ชม พี่มนจะเป็นคนชอบต้นไม้แล้วก็รักต้นไม้นะครับ บอนนี่แกปลูกตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีกระแสนะครับ แกชอบปลูก ช่วงที่พี่มนซื้อมานะครับ ราคาต้นละ500นี่คือถือว่าแพงนะในช่วงที่กระแสยังไม่ดังนะครับ แต่แกก็ซื้อมา เพราะว่าแกชอบนะครับ แล้วแกก็มาขยายไว้นะครับ แกมีความสุขกับต้นไม้ครับท่านผู้ชม พี่มนลาออกจากงานประจำมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาทำสวนนะครับ พอเพียงมีความสุข Black Magic สวยๆนะครับ มีหลายเยอะเลยครับท่านผู้ชม กำลังนิยมนะครับ สนใจโทรพูดคุยกับมลฑลฟาร์มได้นะครับพี่มนใจดีนะครับเบอร์โทร 0807695485 นะครับ ต้นนี้นะครับชื่อเท่มากเลยครับผม พี่มนบอกว่าเขามีชื่อว่า จอมทัพครับท่านผู้ชม ชื่อก็เท่นะครับ สีเข้ม สมกับเป็นจอมทัพจริงๆครับ สวยมากๆเลยครับผม ต้นนี้คือชื่อว่าอะไรครับพี่
ครับต้นนี้คือ ราชินีแห่งใบไม้นะครับ
Everybody shake it, baby.
โอ้สวยมากๆเลยครับผม
ครับต้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก5 เดือน
สหัสเดชะนะครับผม กระถางนี้ 1,000 บาทสวยงามครับ
Everybody shake it, baby.